ค่ะ เดี๋ยววันนี้ จะพามาผสมเกสร ดอกแคคตัสนะคะ เพื่อให้มันติดฝัก แล้วก็จะได้มีเมล็ดเอาไปเพาะพันธุ์แล้วก็ขยายเยอะๆ แล้วก็ได้ลูกที่แตกต่างจากแม่เดิมนะคะ เอ่อ วันนี้มี อี ศูนย์ ห้า นะคะ อี ศูนย์ ห้า ดอกเขาจะโทนออกสีโอรสโอรสหวานๆแบบนี้นะคะ ในดอกหนึ่งก็จะมีเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียนะคะ ดอกใหญ่ๆตัวเนี้ยเกสรตัวเมียนะคะ เราจะต้องหาเกสรตัวผู้จากต้นแม่ต้นอื่นนะคะ แล้วก็มาผสมกับเกสรตัวเมียตัวนี้นะคะ มันจะได้ติดฝัก แต่ถ้าใช้เกสรตัวผู้ตัวนี้กับตัวเมียตัวเนี้ยผสมแล้วมันจะไม่ติดนะคะ ก็คือ ถ้าใช้ต้นแม่เป็น เป็น อี เก้าห้า นะคะ ลูกออกมาเขาก็จะเหมือนแม่ พวกหน่อนะคะ พวกหน่อพวกหนามเขาเล่าว่านะคะ มันจะเหมือนแม่ แต่ถ้าเราอยากได้สีอื่นที่มันเพี้ยนให้ ให้ไปจับสี คือทรงดอกอะค่ะ วันนี้มี Second Moon นะคะ Second Moon บานคู่ จริงๆถ้าส่วนไหนเยอะๆ เขาก็จะให้พวกผึ้ง พวกอย่างเงี้ยค่ะ เวลามันมาดูดกินน้ำหวานมันก็จะผสมเกสรของมันเอง แต่ว่าบางทีมันไม่ค่อยติดเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จริงๆมันจะต้องตัดออก แล้วก็เอาเกสรตัวเมียของอีกดอกหนึ่งนะคะ บีบ บีบเข้าไป ตรงนี้ เราจะแย่ๆ แย่ให้มันอยู่แบบนี้เนาะ ดูมันจะติดไหมเสร็จทีนี้ ไม่ค่อยอยากได้ไอ้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ Angel Angel ข้อดีคือฝักเขาอะค่ะ ตัวหน่อเขาออกเยอะมาก แล้วก็ไอ้หน่อมันแข็งแรงเนาะ แต่ว่าดอกมันจะหุบเร็ว ดอกมันจะหุบเร็ว เดี๋ยวเราจะ เมื่อวานอะบานไปชุดใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้พู่กันนะ เมื่อวานปัดๆผสมกัน แล้วดูว่ารอบนี้จะติดกี่ฝักนะคะ รอบที่แล้วก่อนช่วงสิ้นปีใหม่อะค่ะ เราก็ใช้ตัว Angel นี่แหละ เป็นตัว เป็นตัวแม่นะคะ แต่ว่าใช้สีจากดอกอื่น น่าจะเป็น อี เก้าห้า กับ Edwardian Lady นะคะ มาผสมติดไป สิบ กว่าฝัก ยังไม่ได้เพาะเลยเนาะ แต่เก็บแล้ว พอพวกกระเป๋าแบบนี้ค่ะ สองสาม วันถ้ามันเกิดการผสม มันก็จะค่อยๆ อวบขึ้นอวบขึ้นแล้วก็มีเมล็ดอยู่ข้างในอะนะคะ ไอ้นี่เมื่อวานเราเก็บเกสรมันไป นะ แล้ววันนี้มันบานซ้ำก็ยังมีบานอีกหลายดอก เดี๋ยวเราจะเอา เกสรตัวผู้ของตัวเนี้ยค่ะ อี เก้าห้า เนาะ ไปหย่อนใส่ Second Moon Second Moon ข้อดีเขาคือ เขาออกดอกอยู่สองวัน เขาบานสองวันค่ะ ดอกเดียวกันมันบานซ้ำ บานวันที่สองก็สวยนะคะ แล้วเราก็จะเอาเกสรตัวผู้ของ Second Moon มาหย่อน ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ พอดีมือหนึ่งถือกล้อง แล้วก็เอาเกสรตัวผู้ของ E หย่อนหย่อนไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาปัดซ้ำนะคะ ก็ปัดมั่วๆไปแหละ เดี๋ยวเก็บเกสรของตัวนี้ค่ะ เกสรของ Second Moon มันไม่ค่อยฟุ้งนะคะ มันไม่ค่อยฟุ้ง เวลาเราใช้พู่กันปัดๆอ่ะ มันไม่ค่อยติดพู่กันมา เกสรตัวเมียก็ค่อนข้างจะอยู่ลึก ไอตัวนี้เมื่อวานปัดไปไม่รู้ติดหรือเปล่า รอบที่แล้ว เกือบเอา มาเกาะ อ้าวยังไม่ตาย โอเค รอบที่แล้ว Second Moon ติดไปฝักหนึ่ง นี่นี่นี่ ตัวนี้ อี เก้าห้า นะคะ อี เก้าห้า สีจะสวยกว่าสดกว่า อี ศูนย์ห้า นะคะ แต่ความแข็งแรงของหน่อ การ การออก การออกหน่อก็ใช้ได้อยู่นะคะนี่ เดี๋ยวเราเอา อี เก้าห้า ไปใส่ ไปใส่ Second Moon ดีกว่า เผื่อติด เผื่อ เผื่อ Second Moon จะกลายพันธุ์เป็นสี สีส้มเนาะ สีส้มแดงๆ สีโอรสแดงๆนะ เราว่ามันก็จะสวยอีกแบบนึงนะ เพราะตอนนี้ Second Moon มันมีแต่สีเหลือง อ่ะ มันอยู่ไกลกันหน่อย เดี๋ยวเราจะไปหย่อนใส่ให้หมดเลย สีมันน่าจะเด่นกว่าตัว อี เก้าห้า เมื่อกี้ นะ นี่ ความสนุกของการเลี้ยงแคคตัสมันไม่ได้มีแค่ แค่ชมดอกแคคตัสบาน หนึ่งปี บานหนึ่งวันนะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็สีใกล้เคียงกัน <coughs> ผสมไม่ผสมก็ไม่น่ามีผลอะไร แต่ว่า เดี๋ยววันนี้เราจะเอา อี เก้าห้า มาปัดใส่ ปัดใส่ตัวนี้นะคะ ไอ้นี่ ไอ้นี่รหัสอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่านอดกมาก ก้านยาว ดอกสวย แล้วก็หวาน เอาไปผสมเซคันด์มูนดีกว่า ผสมมั่วๆ มันต้องติดสักอันแล้วนะ นี่ ความมั่ว ลองผิดลองถูกนะคะ แต่คนที่เขาเป็นแบบ พวกกลุ่มไอ้นั่นนะคะ นี่เราต้องคีบแบบนี้นะ ให้เกสรมันติด มันไม่ยอมติด อุตส่าห์ถอยตัวคีบใหม่แล้วนะเนี่ย พวกเนี้ยค่ะ การ การเด็ดหน่อไปกราฟเนี่ย มันจะได้ความเหมือน ความเหมือนของแม่พันธุ์แบบนี้ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสีเหลือง เวลาหน่อใหม่ก็ออกมาสีเหลือง แต่ แต่การ การผสมเกสรแล้วก็ขยายพันธุ์ เอาอะไรดีอะ อยู่ใกล้ อี ศูนย์ห้า กัน เดี๋ยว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  หยิบก็ไม่ติดมือ เดี๋ยวเราจะคว้าน ไอ้พวกเนี้ย เมื่อวานโดนเราผสมเกสรไปมันเลยเหี่ยว รุนแรงไปหน่อยนะคะ จริงๆมันต้องบานซ้ำในวันนี้ ไอ้ตัวนี้บานวันนี้นะคะ ไม่เป็นไร เราหวังผลตรงที่ว่าให้มันติดฝักนะคะ ดูบ่อยละ เซคันด์มูนออกดอกทีมากเลยนะคะ ตั้งแต่ซื้อมาน่าจะ เกสรมันไม่ค่อยติดอะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะใช้คีบตัวนี้ Second Moon ไป ไปผสมกับ อี เก้าห้า ข้างใน สุดท้ายก็ ก็ไม่จบที่พู่กันนะคะ ใช้พู่กันปั่น เมื่อกี้ไปป้ายไอ้ตัว อี เก้าห้า ที่มีสีชมพูโอรสออกเข้มๆนะคะ ตัวนี้ อี ห้า ก็ป้ายมั่วๆไป สามสายพันธุ์ สี่สายพันธุ์ในวันนี้นะคะ สี่สายพันธุ์ในวันนี้ ตุดติดมามันก็จะเป็นลูกผสม ผสมมั่วไม่รู้อะไรแต่มีอะไรนะคะ ตัวเนี้ยเราก็ใช้เกสรตัวผู้ของต้นอื่นนะคะ มาป้ายที่เกสรตัวเมีย เราเคยดูใน YouTube ของ ของโกตีนะ เขาจะใช้ไอ้ forceps อะค่ะ ตัวคีบเมื่อกี้ คีบเกสรตัวผู้ แล้วก็มาแปะใส่ตรงเนี้ย แล้วก็ใช้มือบีบ บีบให้มันติดผสมกันให้เป็นการช่วยผสมนะ แล้วเขาจะตัดตรงนี้ออก แต่เรายังอยากดูดอกสำหรับวันนี้อยู่นะ เราก็จะเอาสูตรเดิมเรานี่แหละ สูตรเคลียร์ๆมั่วๆไป ติดก็ติดไม่ติดก็แล้วไปนะคะ เดี๋ยวอนาคตน่าจะมี มีเยอะกว่านี้ เพราะรอบที่แล้วเนี่ยเมื่อวาน เมื่อวานก็ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดดอก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด ตัวนี้เป็น อี เก้าห้า เมื่อวานนะคะ ก็ใช้ ปัดผสมเหมือนกัน สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ต้องดูว่ามันติดหรือเปล่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ฝัก ติดสิบฝักก็ ไม่มีที่จะเลี้ยงแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้น ไม่เกินสามวันค่ะ ถ้า ถ้ามันไม่ติด ถ้ามันไม่ติดมันก็จะฝ่อแล้วก็เหี่ยวไปเฉยๆ แต่ถ้ามันไม่ ถ้ามันติดตัวนี้มันก็จะแข็ง แล้วก็เป็นกระเปาะ แล้วก็โตขึ้นประมาณสองเดือนค่ะ ฝักมันก็จะแตก มันเกิดง่ายอยู่นะคะ รอบก่อนมันมีฝักหนึ่งแล้วมันแตกแล้วมันร่วงลงอย่างเงี้ย แล้วก็รดน้ำทุกวัน สุดท้ายมันก็งอก ไม่เห็นจำเป็นต้อง เดี๋ยวก่อน ทิ้งลืมๆ แล้วก็คงตายไปแล้วแหละ วันก่อนไปเจอ แล้วก็หยิบมันมาฝากไว้แถวนี้ มันอ่อนนะนะคะ มันอาจจะตายไปแล้ว เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจฟักมันร่วง นะคะ ไอ้นี่หน่อ หน่อแองเจิลเมื่อกี้ค่ะ หน่อแองเจิล อันนี้ด่าง อยู่ดีๆก็ด่างเฉยเลยนะคะ ด่างเฉยเลย ไอ้ตัวนี้เป็น เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ กำลังจะออก จะออกดอก ผุบผุบโผล่โผล่ แต่หน่อมาแล้ว นะคะ ทั้งดอกทั้งหน่อ เดี๋ยวรอลุ้นกัน ประมาณนี้นะคะ นี่ เพิ่งเริ่ม เริ่มจะได้กลิ่นความหอมแล้ว ล็อตนี้มีความหอมนะคะ หอม โน่นเดินอยู่ท้ายบ้านนะคะ วันแรกที่บานหอมมาก หอมไปยังประมาณสัก ยี่สิบเมตรอะ ยี่สิบเมตร กลิ่นโชยเมื่อวานนะคะ กลิ่นแรงมาก นะคะ เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มจะรู้ละ เพิ่งเริ่มจะมาหาน้ำหวานนะคะ ช่วยผสมเกสร ถ้ามันบานเยอะกว่านี้มันก็คงมาเยอะกว่านี้นะคะ แต่กลิ่นอาจจะยัง ยังไม่แรงพอที่จะเรียกผึ้งทั้งฝูงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอีก สองสาม วัน หรือประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ มาดูกันว่า ผลประกอบการรอบนี้จะรอดกี่ฟักนะคะ